โจ Travel Channel นะครับ วันนี้เป็นวันฟรีนะฮะ เราไม่ได้ไปไหนครับ ก็หาเดินเล่นนะฮะ เราว่าจะเดินไปที่ ถนนคนเดินหรือว่าแหล่งช้อปปิ้งชื่อดังนะครับ Numba นะฮะ ก็อยู่ในกรุงโอซาก้านี่เองนะครับ ระหว่างทางนี้SunitJoกำลังเดินมาจากสวนสาธารณะนะครับ ขึ้นรถไฟมาแล้วก็มาชมดอกซากุระนะฮะ เสร็จแล้วก็เดินเล่นชมเมืองครับ นี่ครับ จริงๆแล้วผมอยากจะถ่ายอะไรแบบนี้ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า
โจกะหรี่ โจ
อ๋อ ร้านอาหารเยอะมาก
ดูดิ
เฮ้ยเพิ่งเพิ่งจะกิน นี่ครับ อยากให้เพื่อนเพื่อนได้เห็นว่า เอ๊ะเขาอยู่กันยังไงเขาอะไรกันยังไงเนี่ยอย่างนี้ก็ เป็นโซ่ล็อกนะฮะเขาแล้วมันดูนี่ก่อน เอ่อ หยอดเหรียญล็อกล็อกโซ่ล็อก กันหายจริงๆขโมยไม่มีหรอกครับ แต่เขาก็ทำไว้แบบนั้นนะฮะเนี่ยล็อกล็อกเอาไว้นะแบบนี้นะ ก็หยอดเหรียญตรงนี้นะฮะ ก็จะล็อกล้อหน้าเลยแบบนี้ครับ นี่ล็อกหน้าเลยนะฮะ พอมาถึงก็เอา กุญแจมาไขออกนะฮะเขาจะมีติดกล้อง ซี ซี ที วี นะครับหลายตัวตรงนั้นนะด้านบนนะฮะ นี่ครับตรงนี้ก็เป็นย่านถนนคนเดินนะฮะ นี่ครับตรงนู้นจะเป็นชิงช้าสีแดงแล้วเราจะไปขึ้นกันนะฮะชิงช้าชมเมืองนะฮะ ด้านหน้านี่เป็นคุณชันชัยนะคนเดินนะฮะ น่าเที่ยวมากครับเมืองญี่ปุ่นครับถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสนะฮะมาเที่ยวนะครับก็ เชิญนะครับมาเที่ยวได้เลยครับที่เมืองโอซาก้าหรือว่าเมืองอื่นๆ แล้วแต่ เพื่อนๆจะชอบ ที่จะไปนะครับหาข้อมูล ศึกษามาหรือว่าจะมาตามรอยSunitJo ก็ได้นะครับ ที่ผมมามาเที่ยวกันนะฮะโกเบ แล้วก็ วากายาม่านะครับแล้วก็จะมีเมือง โอซาก้านะครับแล้วก็จะมี โอ้โหนี่ครับสาว ญี่ปุ่นแต่งตัวสวยๆครับ ตรงนี้ร้านอาหารก็จะเปิด สิบเอ็ดโมงนะฮะ ในส่วนใหญ่ก็จะปิดอยู่นะฮะ
อันนี้เปิดตอนเย็น
อ่าเปิดตอนเย็นก็มีครับนี่โอ้ยร้านกะหรี่ชื่อดัง
เนี่ย
แกงกะหรี่นะฮะสุดยอด
เปิดแล้วนี่
แปด
เปิดแล้ว
แปดร้อยเก้าสิบ
ไม่ไม่ไม่พักเที่ยงเลย
กินเหรอ
เนี่ยแปดร้อยเก้าสิบ
เพิ่งจะกินมาใช่ใจเอารอสักหน่อยได้ไหมให้มันย่อยก่อน
อืมได้กันเนี่ยนี่
เพิ่งจะกินซูชิมาแล้วก็
แปดร้อยเก้าสิบเยน
อ่าอุด้งอุด้งแล้วก็ อ่าข้าวหน้าข้าวหน้าปลาดิบนะเพิ่งจะกินมันมาเมื่อกี้เนี่ยครับ ไม่ไม่ยาวเลย คนญี่ปุ่นเขาแต่งตัวสวย
ไม่กล้องผม มีปัญหา
คนญี่ปุ่นเขาแต่งตัวสวยๆกันนะฮะ วันนี้อุณหภูมิที่โอซาก้าเก้าองศานะครับ แต่ตอนนี้อาจจะอุ่นขึ้นนิดนึงนะฮะเดี๋ยวพอตอนตกเย็นปั๊บอุณหภูมิก็จะกลับมาเย็นลงเหมือนเดิมนะฮะ นะครับ เดินไปถ่ายไปแบบนี้นะครับได้กาแฟมาถ้วยหนึ่งฮะร้าน Family Mart นะฮะ
นี่ร้านคาราโอเกะนี่สี่พัน
กินกาแฟแก้หนาวนู้นข้างหน้านู้นจะเป็น ห้างสรรพสินค้าแหล่งช้อปปิ้งนะฮะ ที่นี่ เจ้าของการหยอดตู้ต้องยกให้ญี่ปุ่นเลยนะครับทุกอย่างจะขายผ่านตู้หมดนะครับแม้กระทั่งสั่งอาหาร สั่งอาหารการกินอ๋อนี่ไงถนนอันนี้ใช่ใช่ใช่อันนี้ป่ะ ที่ว่าทะลุไปภูอ่ะใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่น่าจะ
มันคุ้นๆนะ นี่ครับคนญี่ปุ่นเขาเขาก็ใช้จักรยานอยู่นะฮะนี่ครับ อันนี้เบียร์ประจำชาติอาซาฮีครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะฮะคนญี่ปุ่นเขาจะหยุดอยู่บ้านกันนะครับก็คนน้อยนะฮะ แปลกดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ย คนจะเยอะมากพลุกพล่านเยอะมากครับ เนี่ยครับ เดินผ่านตรงนี้เปิดเพลงญี่ปุ่น กลัวจะโดนเอ่อ ลิขสิทธิ์นะเดี๋ยวต้องรีบครับ อ๋อเป็นร้านเหล้านะฮะ โหทะลุมานี่เขาเรียกว่า Park Avenue โบยาม่าอ่า Park Avenue โบยาม่านะฮะ โอ้ทะลุมานี่เลยนะครับ โอ้ มาเจอนี่เลย เดี๋ยวเราจะไปนั่งชิงช้ากันด้านนู้นนะฮะด้านนู้น ด้านใจทางนู้นสวยอ่ะ ชิงช้าอยู่ทางนี้
ข้ามเลยข้ามข้าม
นี่จะเป็นแท็กซี่กันนะเดี๋ยวให้ผมให้ดูบรรยากาศไป ยาวๆเลยนะฮะ กับสาวญี่ปุ่นก็สวยสวยนะฮะ
กาแฟเย็นพี่พี่โจกินแล้วเหรอ
ฮะ
เออกาแฟกินไม่หมดอ่ะ
เวลาจะข้ามถนนนี่ต้องรอสัญญาณสีเขียวนะฮะ
ไฟแดง
สัญญาณคนเดินสีเขียว
มันมีตำรวจด้วยแล้วก็ล็อกคอแกถ่าย บอกให้รอแป๊บหนึ่ง
รอแป๊บหนึ่งนะฮะ
ไปเขียวเขียวเขียว
โอเคเขียวแล้วครับ โอ้ตรงนู้นคืออะไรไม่ทราบฮะ คล้ายๆกับอ่าปาจิงโกะอะไรสักอย่าง
ไหนไหนไหน
ตรงไปตรงแยกนั่นน่ะ
อ๋อ เห็นไหม
อ่า
นี่เขาเขากั้นมืออย่างนี้เลยเนี่ย
กั้นมือนะ
เออกั้นเลย
เอ๊ะเราถ้าเรากลับรถไฟฟ้าเราจะต้องกลับไปทางเดิมไหม
ก็ไม่จำเป็นก็นั่งสถานีเดียว
ไม่จำเป็นใช่ไหม ที่ไหนได้ก็ได้ใช่ไหม
Numba ได้หมด
อ๋อนี่คุณชัยชัยเขาเก่งนะเขาเขา มี จี พี เอส แล้วพาผมไปได้หมดเลยนะฮะ
คนนี้สวยว่ะ
คนไหนครับ
เป็นสาวนู้นเนี่ย
อ๋อ โอ้ร้านอาหาร
อะไร
โอ้นี่เจอแล้วว้าวนี่เราจะไปขึ้นตรงนี้กัน Golden Sky Hotel ไม่ใช่เขาเรียกอะไรเอ่ย ชิงช้าชมเมือง
อืมอันนี้อยู่แถวอุเมดะหรือเปล่า
ชิงช้าชมเมือง เอ่อเอ่อรบกวนดู จี พี เอส หน่อยได้ไหมฮะว่าเราอยู่ตรงไหน
ไม่ดูไม่ดูฮะเราจะไปชิงช้าสวรรค์
อ่าไปไปเลยอ่าข้ามครับเขียวครับ นี่ผมอยากให้เพื่อนๆเห็นจังเลยครับคนญี่ปุ่นเขาแต่งตัวสวยๆดูครับ
ท่านชัยเราเน็ตก็แต่งตัวหล่อฮะ
ใส่เสื้อหนาๆผู้หญิงก็หุ่นดีดีนะครับ
นี่ขนาดเดือนมีนานะบ้านเราสี่สิบองศา
อ่าบ้านเราร้อนตับแตกที่นี่เย็นเฉียบ เหลือเชื่อครับ เที่ยวทั้งปีก็เที่ยวไม่ไม่ไม่หมดหมดนะญี่ปุ่นนะครับ นี่ของเรามาแค่แปดเก้าวันนี่ยัง เที่ยวไม่หมดเลยท่านชายมันไปอีกรอบนึงนะ นี่ครับ โอ้โหร้านอาหารเยอะแยะหมดเลย
แต่เมื่อเช้า แต่เมื่อเช้าชุดหนึ่ง
ฮะ
สามร้อยผมว่าดีกว่าราคา
อันนี้เขาเรียกว่าปาจิงโกะนะฮะเหมือนคาสิโนฮะไปหยอดเหรียญเล่นได้ครับ จะมีอยู่ทั่วไปในญี่ปุ่นนะฮะเขาเป็นถูกกฎหมายของเขานะครับ
อันนี้บุฟเฟ่ต์หรือเปล่า
บุฟเฟ่ต์เหรอ
ไม่รู้เลย
ไปไปขึ้นชิงช้าก่อนเดี๋ยวเข้าห้องน้ำทีก่อนหาหาห้องน้ำ ตอนนี้เรากำลังเดินมาถึงใกล้จะถึงห้องน้ำแล้วนะฮะ ไม่ใช่ใกล้จะถึงชิงช้าแม่ SunitJo ไม่ได้ตัดต่อนะครับเพราะว่าไม่มีมือตัดต่อมืออาชีพนะฮะก็ต้องถ่ายเองทำเองนะฮะ อันนี้เป็นคนทำคลิปจริงๆนะครับไม่ได้เป็นทีมงานที่เขามีทีมงานนะครับ ต้องขอบอกเพื่อนๆก่อนนะครับ ถ่ายไปยังไงก็ เอ่อปล่อยไปอย่างนั้นเลยนะครับ
ลูกค้าหักแล้วเหรอ
<laughs> แว่นตาเราก็ โอ้เขาประกาศอะไรไม่ทราบ นี่ ดูครับชิงช้าสวรรค์ฮะโอ้ต้องขึ้นลิฟต์ไปข้างบนนู้นฮะ มาคนเยอะแยะหมดเลยครับ ข้างบนก็เป็นรถไฟฟ้า เนี่ยคนญี่ปุ่นแต่งตัวสวยๆกันทั้งนั้นเลยครับ
เป็นชิงช้าอยู่บนตึกเหรอ
อ่าเราต้องขึ้นไปบนนั้น ซื้อตั๋วตรงนี้ซื้อตั๋ว
มากเลย มันความอยู่บนตึกเลยนี่หว่า
จะรอดูไฟเขียวนะคนจะข้ามนะฮะ เพียบ เนี่ยคนรอข้ามถนนเพียบเลยครับเดี๋ยวดู
ข้ามไหมเราจะข้ามไหม
อีกช็อตนึงไม่ไม่ข้ามเลยจะได้ขึ้นนี่
อ๋อจะเป็น
ขึ้นนี่เดี๋ยวผมถ่ายนี่คลิปนึง ดูคนข้ามถนนก่อนโอ้โหดูครับเป็นร้อย <laughs> คนข้ามไปข้ามมาแบบนี้ทั้งวันนะครับ
วันนี้เป็นวันหยุดเขา
อ๋อมันหยุดนะ
อ่าคนญี่ปุ่นเขาก็เที่ยวไง
คนญี่ปุ่นเที่ยวนะครับ
ตามห้างตามอะไรก็จะแน่นไปหมดนะเขารอเพื่อนรออะไร
อ๋อ
เดี๋ยวผมเดินเข้าไปข้างในแล้วไปเข้าห้องน้ำนะ
อ่าเนี่ยเนี่ยโอเค ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel นะครับประเทศญี่ปุ่นครับ เมืองสวยสาวสวยนะครับ